พระคำคือชีวิต
FEBC Media Thailand ขอเชิญท่านรับฟังรายการ พระคัมภีร์ทางอากาศ ให้เสียงภาษาไทยโดยอาจารย์วิชัยโอดชงขัน
ที่โซ่น้ำพร้อมที่เคยมี เราอาจจะยังมี และอยากมีมากกว่าของทุกวันที่มีแม้วันเดือนปีเคลื่อนผ่านยังอาจจะไม่ดีหัวใจเต้นแรงที่เพราะอยากมีพรดีดีทุกทุกที ทุกที ทุกที่เชื่อฟังถ้อยคำของเราจะได้รับพรและความชอบธรรมจะไม่หนีไปห่างไกลจากเขาเพราะได้รับพระคำพระองค์และซื่อตรงและยอมรับพระองค์เขารับพรจากเรา และทุกคนที่ขาดความไว้วางใจจะไม่เห็นพระพรที่เร็วไวแต่จะมีแต่ความสงสัยและกังวลใจต่อไปและในทางที่เดินไปต้องใส่ใจกับถ้อยคำจึงจะได้รับพระพรที่ดีกลับมาอีกครั้ง อาเมน กำลังที่เคยมีเราอาจจะยังมี และอยากมีมากกว่าของทุกวันที่มีแม้วันเดือนปีเคลื่อนผ่านยังอาจจะไม่ดีหัวใจเต้นแรงที่เพราะอยากมีพรดีดีทุกทุกที ทุกที ผู้ที่เชื่อฟังถ้อยคำของเราจะได้รับจะได้รับพระพรที่ปียาไปจากหมดจนจางและก็ไป ทางและใจกับถ้อยคำจึงจะได้รับพระพรที่ดีกลับมาอีกครั้ง ผู้ที่เชื่อฟังถ้อยคำของเราจะได้รับจะได้รับพระพรที่ปียาไปจากหมดจนจางและก็ได้ งใจกับถ้อยคำที่จะได้รับพระพรที่ดีกลับมาอีกครั้งอาเมน
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับเราศึกษาพระคริสตธรรมคัมภีร์ขณะนี้เป็นพระธรรมปฐมกาล นอกจากจะศึกษาด้วยกันแล้วก็จะเตรียมบทอธิบาย ส่งให้ฟรีครับติดต่อครับที่รายการพระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปน24พระโขนงกรุงเทพ10110ตอนที่แล้วอ่านและศึกษาพระธรรมปฐมกาลบทที่29ถึงข้อ14ข้อ14ลาบันลุงของยาโคบก็บอกกับยาโคบว่าเจ้าเป็นเลือดเนื้อของเราแท้ๆยาโคบก็พักอยู่กับเขาเดือนหนึ่ง ลาบันก็เห็นว่านี่เป็นหลานและบอกว่าเนี่ยเป็นเลือดเนื้อของเราแท้ๆจงมาอยู่กับเรา เวลาผ่านไป1เดือนครับ1เดือนนี้ยาโคบไม่ได้ทำอะไร ท่านก็เป็นหลานที่เดินทางจากแดนไกลมาเยี่ยมลุง และคิดว่ายาโคบคงจะนึกว่าแหมมานี่สบายครับได้ที่พักอาหารฟรี ระหว่างนั้นก็ตีสนิทกับราเชลอย่างน้อยครับ และยาโคบนี่หมายตาราเชลไว้ และคิดว่าราเชลเองก็คงจะสนใจยาโคบด้วย แล้วเช้าวันหนึ่งครับก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น ข้อ15แล้วลาบานพูดกับยาโคบว่าเพราะเจ้าเป็นญาติของเราจึงไม่ควรที่เจ้าจะทำงานให้เราเปล่าๆเจ้าจะเรียกค่าจ้างเท่าไหร่จงบอกมาเถิด ลาบันผู้เป็นลุงนี้ฉลาดหลักแหลม ไม่มีใครพูดถึงเรื่องงานเลยนะครับยาโคบก็ไม่ได้ทำงานด้วยเหตุนี้ครับลาบันก็พูดอย่างแยบยลว่า เขาไม่ต้องการให้ยาโคบทำงานแบบ ให้เปล่า บอกว่ายินดีจ่ายค่าจ้างให้ยาโคบ ข้อ16ลาบันมีบุตรี2คนพี่สาวชื่อเลอาน้องสาวชื่อราเชล ข้อนี้เราพบว่าลูกสาวอีกคนของลาบันคือเลอา ลาบันก็ดูยาโคบอยู่และสังเกตว่าแม่หลานชายคนนี้สนใจลูกสาวของตนคนหนึ่งชื่อราเชล สนใจมากนะครับข้อต่อไปบอกเหตุผลให้ทราบนะครับข้อ17นางสาวเลอานั้นตาเชื่อมซึม แต่นางสาวราเชลนั้นรูปร่างสละสวยและงามน่าดู ราเชลเป็นหญิงที่สวยงามมาก เลอาเป็นคนตาเซื่องซึม ก็คือไม่สวยครับลาบานมีลูกสาว2คนแน่นอนครับยาโคบนี่รักราเชล ยาโคบรับใช้เพื่อได้ราเชลข้อ18ยาโคบก็รักใคร่นางสาวราเชลเขาบอกลาบันว่า ฉันจะรับใช้การงานให้ท่าน7ปีเพื่อได้ราเชลลูกสาวคนเล็กของท่าน เมื่อลาบานยื่นข้อเสนอครับ ยาโคบก็มีแผนการอยู่แล้ว ลาบานรู้ว่ายาโคบเนี่ยรักราเชลดังนั้นครับ เขาจึงไม่แปลกใจเมื่อยาโคบตอบว่า ต้องการอะไรเป็นค่าจ้าง ยาโคบตกลงว่าจะทำงาน7ปีเพื่อได้ราเชล ข้อ19ลาบานจึงว่าให้เรายกบุตรีให้เจ้านั้นดีกว่าจะยกให้คนอื่นจงอยู่กับเราเถิด ลาบานตอบตกลง คุณผู้ฟังครับข้อต่อไปนี้ก็บอกให้ทราบถึงเรื่องน่ารักที่สุดที่บอกเกี่ยวกับยาโคบ ในชีวิตช่วงต้น ที่ มีสิ่งที่งดงามหรือดีหรือน่ายกย่องก็คือความรักที่มีต่อราเชล ข้อ 20 ยาโคบก็รับใช้อยู่7 ปีเพื่อได้นางสาวราเชล เห็นเป็นเหมือนน้อยวันเพราะเขารักเธอ ลุงลาบันทำให้ยาโคบนี้ทำงานหนัก ทำงาน ช่วงเวลาอากาศหนาวฝนตกเรียกว่า ทุกสภาพอากาศ แต่ยาโคบก็คิดถึงราเชลเสมอครับ ราเชลจะพบกับยาโคบนี่หลังจากทำงานหนัก นี่บอกว่าแม่ ยาโคบนี่หลงรักราเชลอย่างแท้จริง ข้อ 20 21 ยาโคบบอกลาบันว่าเวลาที่กำหนดไว้ก็ครบแล้วขอให้ภรรยาฉันเถิดฉันจะได้เข้าไปหาเธอ ลาบันจึงเชิญชาวบ้านมาพร้อมกันแล้วจัดการเลี้ยง ยาโคบถูกหลอกให้แต่งงานกับเลอาสังเกตสิ่งที่ลาบันทำครับข้อ 23 ถึง 26 ครั้งเวลาค่ำลาบันก็พาเลอาบุตรีมามอบให้แก่ยาโคบและยาโคบก็เข้าไปหาเธอ ลาบันยกสีปาสาวใช้ของตนให้เป็นสาวใช้ของนางเลอาพอรุ่งขึ้นยาโคบก็เห็นว่าเป็นนางเลอาจึงกล่าวแก่ลาบันว่าทำไมลุงทำกับฉันเช่นนี้ฉันรับใช้ลุงเพื่อได้ราเชลมิใช่หรือทำไมลุงจึงล่อลวงฉันเล่า ลาบันจึงตอบว่าในเมืองเราไม่มีธรรมเนียมที่จะยกน้องสาวให้ก่อนพี่หัวปี คุณผู้ฟังครับพิธีแต่งงานสมัยนั้นเจ้าสาวนี่จะ ปกคลุมหน้าตามิดชิดนะครับ ยาโคบผู้น่าสงสารไม่ได้เห็นหญิงที่จะแต่งงานด้วยครับจนกว่าถึงตอนเช้า พอเช้าเนี่ยอ้าวเป็นเลอาไม่ใช่ราเชล ทันทีที่รู้ว่าถูกหลอก ยาโคบอาจจะคิดถึงพ่อ คืออิสฮักนะครับเมื่อตอนที่ ตัวเองปลอมเป็นพี่ชายหลอกพ่อ และนั่นคือเหตุผลที่ต้องจากบ้านเกิดเมืองนอนมา พระเจ้าไม่ยอมรับพฤติกรรมอย่างนั้น ยาโคบแกล้งทำเป็นพี่ชายเมื่อที่จริงท่านเป็นน้องตอนนี้ทำให้ท่านคิดว่านะท่านได้น้องสาว ในขณะที่พี่สาว คิดว่าได้น้องสาวในขณะที่ในความเป็นจริงเป็นพี่สาว มันเป็นเรื่องเลวร้ายสำหรับยาโคบ สำหรับยาโคบเนี่ยเรื่องนี้เป็นอาชญากรรม แต่สังเกตว่าลุงลาบันไม่สนใจนะครับเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องแบบนี้เขาบอกยาโคบว่าเขาลืมบอกยาโคบไปว่ามีธรรมเนียมในเมืองนี้นะ ซึ่งพี่สาวต้องแต่งงานก่อน และน้องสาวไม่สามารถแต่งงานจนกว่าพี่สาวได้แต่งงานแล้ว ลุงลาบันนะเต็มใจและใจกว้างในเรื่องนี้ดังนั้นเขามีข้อเสนอครับข้อ 27 ขอให้ครบ7วันของหญิงนี้ก่อนและเราจะยกคนนั้นให้ด้วยเพื่อตอบแทนที่เจ้าจะได้รับใช้ลุงอีก7ปี7วันนี้ก็คือ7ปีครับลุงลาบันนี่ใช้งานยาโคบนี่คุ้ม จริงไหมครับ คุ้ม ยาโคบได้บทเรียน แต่ท่านก็ได้ภรรยา2คนซึ่ง มีปัญหาตามมาไม่หยุดหย่อนนะถ้าเราศึกษาต่อไปครับ ข้อ 28 ยาโคบก็ยอมและรอจนครบ7วันของนาง แล้วลาบานก็ยกราเชลบุตรีให้เป็นภรรยา ลุงลาบันทำให้ยาโคบทำงานยาวเป็น2เท่าของข้อตกลงเดิม7ปีนั้นยาวพอครับแต่14ปีนั้นโอ้โหนานมาก สัญญานี้ทำให้ยาโคบได้ภรรยา2คน คุณผู้ฟังครับ เนื่องจากเรื่องนี้อยู่ในพระคัมภีร์แสดงว่าพระเจ้ายอมรับการมีภรรยาหลายคนใช่ไหมนะครับ ไม่ใช่ครับพระเจ้าไม่ได้ยอมรับทุกสิ่งที่อยู่ในพระคัมภีร์ ผมยกตัวอย่างนะ พระเจ้าไม่ยอมรับการโกหกของมารซาตานไม่ยอมรับความผิดความบาปของกษัตริย์ดาวิดและ ทรงพิพากษากษัตริย์ดาวิดเพราะเรื่องนี้ด้วย แต่บันทึกทั้งสองนี้ได้รับการดลใจอย่างแท้จริงพระองค์คือพระเจ้าตรัสผ่านผู้เขียนอย่างที่ พระเจ้าต้องการให้เป็น สิ่งที่ได้รับการดลใจคือบันทึกซึ่งพระเจ้าให้โมเสสบันทึกลงใน พระธรรมหรือในพระคัมภีร์ ปฐมกาลบทที่ 29เนี่ยพระเจ้าให้บันทึกที่ถูกต้องว่ายาโคบมีภรรยา2คนและบอกว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรมีได้อย่างไรไม่ได้หมายความว่าพระองค์เห็นด้วยกับทุกสิ่งที่บันทึกไว้แน่นอนครับพระเจ้าไม่เห็นชอบที่ภรรยา จะมีภรรยามากกว่า1คน ยาโคบมีปัญหาครอบครัวโอ้โหปัญหามากนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแล้วก็ย้อนกลับไปถึงเวลาที่ท่านได้ใช้ชีวิตมาด้วย ข้อ 31 32 พระเจ้าทรงเห็นว่ายาโคบชังเลอาจึงทรงเบิกครรภ์ของนางแต่ราเชลนั้นเป็นหมัน นางเลอาตั้งครรภ์คลอดบุตรเป็นชายและตั้งชื่อว่ารูเบนด้วยนางว่าพระเจ้าทอดพระเนตรความทุกข์ใจของข้าพเจ้าวันนี้สามีจะรักข้าพเจ้าแน่ๆเลอานี่เป็นคนเศร้าเพราะว่าเธอรู้ว่าสามีเนี่ยรักราเชลมากกว่า เมื่อเธอ ตั้งครรภ์มีลูกนะลูกชื่อรูเบนนะครับตรงนี้ก็นำความยินดีมาให้และก็รู้สึกว่ายาโคบคงจะรักเธอ เพราะว่าได้ลูกชายแล้วก็ลูกชายคนนี้จะเป็นลูกหัวปี รูเบนเนี่ยเป็นบุตรหัวปี แต่ ศึกษาต่อมานะครับรูเบนไม่ใช่ผู้ที่จะเริ่มต้นเชื้อสายที่นำไปถึงพระคริสต์ เชื้อสายที่ มานำมาถึงพระคริสต์นะครับก็คือลูกชายคนสุดท้ายของเลอาคือยูดาห์ครับ เลอามีลูกชาย4คน นอกเหนือจากรูเบนก็มี ซิเมโอนในข้อ33นะครับเลวีข้อ34ยูดาห์ข้อ35ยูดาห์นี่ เป็นพงศ์พันธุ์กษัตริย์ ดาวิดก็มาจากพงศ์พันธุ์นี้และต่อมาองค์พระคริสต์ก็ อยู่ใน สายนี้นะครับตามเผ่า ลูก12คนของยาโคบก็เป็นต้นตระกูลหรือเผ่า12เผ่านะครับและยูดาห์นี้ก็ เป็นพงศ์พันธุ์กษัตริย์องค์พระคริสต์ก็ประสูติ ตามสายนี้นะครับมาจากเชื้อสายของยูดาห์ รูเบนได้สูญเสีย10บุตรหัวปีเพราะว่าความบาปของเขาเองนะครับ ลูกคนหนึ่งคือเลวีนี่เป็นเผ่าปุโรหิต เลอาเป็นแม่ของลูกชายที่มีชื่อเสียงบางคนของยาโคบ บทที่30คุณผู้ฟังครับเมื่อมาถึงบทนี้เราเห็นว่าพระเจ้าเคลื่อนไหว แม้ว่ายาโคบทำบาป พระองค์ไม่ได้เคลื่อนไหวเพราะว่ายาโคบทำบาป แม้แต่ ว่าทำบาป หัวเรื่องหลักของบทนี้คือครอบครัวของยาโคบและการเกิดของลูกชาย ยาโคบอยากจะกลับบ้าน และก็มีการต่อรองกับลาบันเป็นการต่อรองที่หลักแหลมมากนะครับ การกำเนิดของลูกชายยาโคบ บทที่30ข้อ1เมื่อนางราเชลเห็นว่าตนไม่มีบุตรกับยาโคบก็อิจฉาพี่สาว นางพูดกับยาโคบว่าขอให้ฉันมีบุตรด้วยหาไม่ฉันจะตาย คุณผู้ฟังครับสมัยนั้นนะครับ ผู้หญิงเนี่ยจะเสื่อมเสียมากถ้าไม่มีลูกและยิ่งมีลูกครับ ก็มีตำแหน่งที่ดีขึ้น ข้อ2ยาโคบโกรธนางราเชลจึงว่าเราเป็นเหมือนพระเจ้าผู้ไม่ให้เจ้ามีบุตรหรือ ข้อ3นางจึงบอกว่าบิลอาสาวใช้ของฉันอยู่นี่จงเข้าไปหาเขาเถิดเขาจะได้มีบุตรเลี้ยงไว้ที่ตักของฉันฉันจะได้มีบุตรด้วยอาสาหญิงคนนี้ ยาโคบและราเชลครับ ได้ย้อนกลับไปสู่การกระทำในสมัยนั้น อับราฮัมและซาร่าก็ทำเรื่องเดียวกัน และพระเจ้าไม่ยอมรับเรื่องนี้ มันทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวเป็นปัญหาครอบครัวยุ่งยากตามมาครับและเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับในครอบครัวของยาโคบและท่านมีปัญหามากกว่าด้วย ข้อต่อมาเนี่ยจะบอกถึงการเกิดของลูกชาย2คนของยาโคบโดยบิลอาสาวใช้ของราเชล และการเกิดลูกชายอีก2คนโดยเลอา ผมข้ามไปข้อ22นะครับการกำเนิดของโยเซฟ ข้อ22ถึง24พระเจ้าทรงระลึกถึงและสดับฟังราเชลทรงให้นางหายเป็นหมันนางก็ตั้งครรภ์มีบุตรชาย นางจึงกล่าวว่าพระเจ้าทรงโปรดยกความเอ็นสูของข้าพเจ้าไปเสีย พระเจ้าทรงโปรดยกความอดสูของข้าพเจ้าไปแล้วนางจึงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าโยเซฟกล่าวว่าขอพระเจ้าทรงโปรดเพิ่มบุตรชายอีกคนหนึ่งให้ข้าพเจ้า โยเซฟนี้ จะเป็นเด็กที่ไปอียิปต์ แล้วเราจะติดตามเรื่องของโยเซฟในพระธรรมเล่มนี้นะครับ และก็โยเซฟเป็นคนที่โดดเด่นมากคนหนึ่ง ภายหลังราเชลก็มีลูกชายชื่อเบนยามินนะครับชื่อเบนยามิน เราจะสรุปบทนี้โดยให้รายชื่อลูกชาย12คนของยาโคบเพราะว่า สำคัญ คนอิสราเอล12เผ่าก็มาจากลูกชาย12คนของยาโคบ ที่สุดก็เป็นชาติอิสราเอล ยาโคบเตรียมจากลาบันก็25 26เมื่อนางราเชลคลอดโยเซฟแล้วยาโคบก็พูดกับลาบันว่าขอให้ข้าพเจ้ากลับไปบ้านเกิดเมืองบิดอนเถิดข้าพเจ้าทำงานเพื่อได้ภรรยาและบุตรแล้วขอมอบภรรยากับบุตรให้ข้าพเจ้าพาไปเพราะท่านรู้ว่าข้าพเจ้าได้รับใช้ท่านเสร็จแล้ว ต่อมาก็ ฟังลุงลาบัน ดูท่าทีเขายังไม่พอใจนะครับข้อ17แต่ลาบันตอบว่าถ้าเป็นที่พอใจเจ้าลุงสังเกตเหตุการณ์ก็รู้ว่าพระเจ้าได้ทรงอวยพรเราพระเจ้า คุณผู้ฟังกับเรื่องนี้น่าสนใจ จำได้นะครับอาบีเมเลกกษัตริย์เมืองเกราพบว่า พระองค์ได้รับพระพรเมื่อครั้งอิสฮักอยู่ด้วย ตอนนี้ลุงลาบันก็พบเหมือนกันนะพระเจ้าอยู่กับยาโคบ อวยพร เขาผ่านทางยาโคบด้วยเหตุนี้ลุงลาบันก็บอกว่าอย่าเพิ่งรีบไปเลยนะอย่าไปจากลุง ลุงได้รับพระพรจากพระเจ้าและลุงจะขึ้นเงินเดือนให้ขึ้นค่าจ้างให้นะครับ28เจ้าจะเรียกค่าจ้างเท่าไหร่ก็บอกมาเถิดลุงจะให้ ยาโคบตอนนี้รู้แล้วนะครับเมื่อใดที่ลุงลาบันทำสัญญานี่ ลุงลาบันจะได้เปรียบเสมอ อยู่กันมาหลายปีก็ได้บทเรียนนี้นะตอนนี้เขาต้องการจากไป ข้อ 29 30 ยาโคบตอบว่าฉันรับใช้ลุงอย่างไรและสัตว์เลี้ยงของลุงอยู่กับฉันดีอย่างไรลุงก็ทราบอยู่แล้วเพราะว่าก่อนฉันมานั้นลุงมีแต่น้อยแต่บัดนี้ก็มีทวีขึ้นเป็นอันมากฉันจะก้าวไปทางไหนพระเจ้าทรงอวยพระพรแก่ลุง ทีนี้ฉันจะบำรุงครอบครัวของตนเองเมื่อไหร่ได้เล่า ฟังคำบ่นของยาโคบ บอกว่าสิ่งที่ ฉันได้รับใช้ลุงก็คือได้มาก็ภรรยา2คนพร้อมกับสาวใช้2คนและก็เด็กๆเต็มบ้านเลยนะ โอ้มีภาระเยอะนะครับ อันที่จริงตอนนี้ท่านมีลูกชาย11คนแล้วแล้วจะทำยังไงดีจะเลี้ยงยังไง ยาโคบบอกว่าพระเจ้าอวยพรลุงนะครับทำให้ลุงเจริญรุ่งเรืองแต่ตัวฉันเลยไม่มีอะไรเลยนะ ครอบครัวนะก็ใหญ่นะมีภาระความรับผิดชอบมากนี่จะเลี้ยงดูยังไง31 32บอกว่า ลาบานจึงถามว่าลุงควรจะให้อะไรเจ้า ยาโคบตอบว่าลุงไม่ต้องให้อะไรฉันหรอกแต่หากว่า ลุงตกลงฉันจะเลี้ยงระวังสัตว์ของลุงต่อไป คือวันนี้ฉันจะไปตรวจดูฝูงสัตว์ของลุงทั้งฝูงฉันจะคัดแกะที่มีจุดและแกะด่างทุกตัวออกจากฝูงและคัดแกะดำออกทุกตัวจากฝูงแกะ และแพะด่างกับแพะที่มีจุดออกจากฝูงแพะให้สัตว์เหล่านี้เป็นค่าจ้างของฉัน นี่หมายความว่านะครับสัตว์พันธุ์แท้นะจะเป็นของลาบันนะครับ แต่พวกพันทางเนี่ยนะจะเป็นของยาโคบ ยาโคบบอกว่าลุงให้สิ่งเหล่านี้แก่ฉันและพวกมันจะเป็นค่าจ้างของฉัน นี่เป็นข้อเสนอที่ลาบันพอใจมากนะแม้ได้พันธุ์แท้นะครับมันแข็งแรงมันมีค่าส่วนพันทางอ่อนแอแล้วก็ไม่ค่อยมีค่า แบบนี้น่าพอใจ ข้อ 33ถึง35 ความซื่อตรงของฉันในการคัดแพะแกะจะปรากฏในภายหน้าคือเมื่อลุงมาตรวจดูค่าจ้างของฉันถ้าพบตัวไม่มีจุดและที่ไม่ด่างอยู่ในฝูงแกะหรือตัวที่ไม่ดำในฝูงแกะในฝูงลูกแกะ ก็ให้ถือเสียว่าฉันยักยอกสัตว์เหล่านี้มา ลาบานจึงตอบว่าดีแล้วตกลงตามที่เจ้าพูดนั้นเถิด วันนั้นลาบานก็คัดแพะตัวผู้ที่ลายและที่ด่างและแพะตัวเมียที่มีจุดและที่ด่างแพะขาวทั้งหมดและลูกแกะดำทั้งหมดมามอบให้บุตรชายของเขาเลี้ยง พวกมันไม่สามารถผสม พันธุ์ข้ามฝูงกันนะครับ ยาโคบจะได้ สัตว์พันทางเพื่อว่าพันธุ์แท้จะผสมและเกิดลูกและสัตว์เหล่านี้ก็จะเป็นของลุงลาบัน ยาโคบก็เสนอสิ่งที่น่าสนใจมาก ข้อ 36ถึง39 เขาแยกสัตว์ออกไปทั้งหมดห่างจากยาโคบเป็นระยะทาง3วันสัตว์ของลาบันที่เหลืออยู่นั้นยาโคบก็เลี้ยงไว้ ยาโคบเอากิ่งไม้สดจากต้นไคต้นเซลาวและต้นเปรน มาปอกเปลือกออกเป็นรอยขาวๆให้เห็นไม้สีขาวเขาวางมาที่ปอกเปลือกไว้ในร่องตรงหน้าฝูงสัตว์คือในรางน้ำที่ฝูงสัตว์มากินน้ำเมื่อมันมากินมันก็อยากติดสัตว์ ฝูงสัตว์ก็สมจรกันที่ไม้นั้นดังนั้นฝูงสัตว์จึงมีลูกที่มีลาย มีจุด ที่ลายมีจุดและด่าง คุณผู้ฟังครับคำอธิบายต่างๆสำหรับสิ่งนี้ครับ มีผู้ที่เชื่อว่านี่เป็นการใช้ไสยศาสตร์ มีคนบอกว่านี่เป็นนิยายและไม่ควรบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ครับ สำหรับเรานะครับเรื่องนี้สำคัญที่พระคัมภีร์ได้บันทึกเอาไว้ แน่นอนครับ มีปัจจัยทางกรรมพันธุ์เกี่ยวข้องด้วยแต่ไม่คิดว่าเราควรจะมองข้ามเรื่องไสยศาสตร์ ที่สำคัญคือว่าทั้งลาบันและยาโคบต่างเชื่อว่านะครับเปลือกไม้ขาวๆเนี่ยทำให้เกิดลูกที่มีลายจุดและด่าง นั่นคือสิ่งสำคัญสำหรับเรื่องนี้ไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไรครับยาโคบใช้เล่ห์เหลี่ยม ท่านเคยเป็นคนเจ้าเล่ห์ และมาพบกับลุงที่เจ้าเล่ห์กว่าตอนนี้ครับยาโคบนี่หาทางแก้เผ็ดหรือแก้แค้น คุณผู้ฟังครับเรากำลังศึกษาพระธรรมปฐมกาลนอกจากจะอ่านและศึกษาด้วยกันแล้วทางรายการก็จัดเตรียมบทศึกษาพระธรรมปฐมกาล ก็ส่งมอบบทศึกษาให้ท่านฟรีครับ เขียนจดหมายรับได้ที่รายการพระคัมภีร์ทางอากาศ ตู้ปณ24 พระโขนงกรุงเทพ10110สำหรับวันนี้ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพร สวัสดีครับ
สำนักพิมพ์หลายแห่ง พากันพิมพ์หนังสือ How to คู่มือสู่ความสำเร็จเยอะแยะมากมาย แต่อะไรกันล่ะที่เป็นความสำเร็จที่แท้จริง หากคุณยังไม่เข้าใจแผนการของพระเจ้าสำหรับโลกใบนี้
พบกับแผนการและความจริงที่ยิ่งใหญ่ของโลกและมวลมนุษยชาติ ผ่านบทเรียนพระคริสตธรรมคัมภีร์กับเรา เรียนง่าย ทางไปรษณีย์หรือแอปพลิเคชันก็ได้ โทรสอบถามรายละเอียดได้ที่ 086 522 9688
พระยาเวห์ ผู้เป็นน้องทรงเลี้ยงดู ทรงรับรู้ดูแลอยู่ไม่ขัดสน ในทุ่งหญ้า ที่เขียวสดน้ำนอนลงแดนสงบที่ริมน้ำก็ำไป ทรงใส่ใจทรงฟื้นฟูวิญญาณจิตทางชอบธรรมนำให้ได้เห็นไม่มืดมิดเพราะทรงเห็นแก่พระนามที่ทรงเป็นช่วยผ่านเวรแรงหุบเขาเงาความตาย 4HP ข้าไม่กลัวอันตรายแม้ใดๆด้วยฤทธาและทางลมใจแม้ต่อหน้าศัตรูพระช่วยพ้นภัยพระทรงนำข้าผ่านโดยพระคุณโดยพระคุณ โดยน้ำมัน แผ่นน้ำข้าก็ล้นอยู่แม้ที่ ทั้งความดีความเมตตาจะติดตามทั้งวันคืนทั้งวันกายใจ และจะอยู่ในนิเวศที่สงบสืบไปเป็นนิจนิจ 4HP ข้าไม่กลัวอันตรายแม้ใดๆด้วยฤทธาและทางลมใจแม้ต่อหน้าศัตรูพระช่วยพ้นภัยพระทรงนำข้าผ่านโดยพระคุณโดยพระคุณ โดยน้ำมันแผ่นน้ำข้าก็ล้นอยู่แม้ที่ ทั้งความดีความเมตตาจะติดตามทั้งวันคืนทั้งวันกายใจ และจะอยู่ในนิเวศที่สงบสืบไปเป็นนิจนิจพระยาเวห์ ผู้เป็นน้องทรงเลี้ยงดู ทรงรับรู้ดูแลอยู่ไม่ขัดสน ในทุ่งหญ้า ที่เขียวสดน้ำนอนลงการสงบที่ริมน้ำก็น้ำไป ทรงใส่ใจทรงฟื้นฟูวิญญาณจิตทางชอบธรรมนำให้ได้เห็นไม่มืดมิดเพราะทรงเห็นแก่พระนามที่ทรงเป็นช่วยผ่านเวรแรงหุบเขาเงาความตาย 4HP ข้าไม่กลัวอันตรายแม้ใดๆด้วยฤทธาและทางลมใจแม้ต่อหน้าศัตรูพระช่วยพ้นภัยพระทรงนำข้าผ่านโดยพระคุณโดยพระคุณ พระทรงเห็นแก่พระนามที่ทรงเป็นช่วยผ่านเวรแรงหุบเขา เหนือความตาย
ถ้าเจ้าเงยหน้าดูภูเขาความอุปภาพเจ้ามาจากไหนมาจากพระองค์พระเจ้าผู้ทรงสร้างเรา ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระองค์จะไม่ให้เท้าของท่านพลาดไปพระองค์ผู้ทรงอารักขาท่านจะไม่เคลื่อนไป ดูเถิดพระองค์ผู้ทรงอารักขาข้าเจ้าทรงเป็นที่กำบังที่ข้างขวามือข้างชาวทรงเป็นที่กำบังที่ข้างขวามือของท่าน ดวงอาทิตย์จะไม่โจมตีท่านในเวลากลางวันหรือดวงจันทร์ในเวลากลางคืน พระเจ้าจะทรงอารักขาท่านให้พ้นพยันตรายจะสิ้น พระองค์จะทรงอารักขาท่านในชีวิตของเราพระเจ้าจะทรงอารักขาการเข้าออกของเราตั้งแต่การบัดนี้สืบไปเป็นนิจนิรันดร พระองค์จะทรงอารักขาการเข้าออกของเราตั้งแต่การบัดนี้สืบไปเป็นนิจนิรันดร ดูเถิดพระองค์ผู้ทรงอารักขาข้าเจ้าทรงเป็นที่กำบังที่ข้างขวามือข้างชาวทรงเป็นที่กำบังที่ข้างขวามือของท่าน ดวงอาทิตย์จะไม่โจมตีท่านในเวลากลางวันหรือดวงจันทร์ในเวลากลางคืน พระเจ้าจะทรงอารักขาท่านให้พ้นพยันตรายจะสิ้น พระองค์จะทรงอารักขาท่านในชีวิตของเราพระเจ้าจะทรงอารักขาการเข้าออกของเราตั้งแต่การบัดนี้สืบไปเป็นนิจนิรันดร พระองค์จะทรงอารักขาการเข้าออกของเราตั้งแต่การบัดนี้สืบไปเป็นนิจนิรันดร ข้าเจ้าเงยหน้าดูภูเขาความอุปข้าเจ้ามาจากไหนมาจากพระองค์พระเจ้าผู้ทรงสร้างเรา ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระองค์จะไม่ให้เท้าของท่านพลาดไปพระองค์ผู้ทรงอารักขาข้าจะไม่เคลื่อนไป ดูเถิดพระองค์ผู้ทรงอารักขาข้าเจ้าทรงเป็นที่กำบังที่ข้างขวามือข้างชาวทรงเป็นที่กำบังที่ข้างขวามือของท่าน ดวงอาทิตย์จะไม่โจมตีท่านในเวลากลางวันหรือดวงจันทร์ในเวลากลางคืน พระเจ้าจะทรงอารักขาท่านให้พ้นพยันตรายจะสิ้น พระองค์จะทรงอารักขาท่านในชีวิตของเราพระเจ้าจะทรงอารักขาการเข้าออกของเราตั้งแต่การบัดนี้สืบไปเป็นนิจนิรันดร พระองค์จะทรงอารักขาการเข้าออกของเราตั้งแต่การบัดนี้สืบไปเป็นนิจนิรันดร